วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คงจะผ่านหูผ่านตากับไก่คู่ชนแพง ระหว่างไก่ภาคอีสาน มหาเฮงวุฒิชิป เจ้าเพชรมงคลนะครับ เชิงชนก็เป็นไก่ วิ่งออกลอก เบอร์แข้งดีตีคม เป็นไก่ดังทางภาคอีสานที่ ไร้คู่ต่อกรนะครับ ได้เดินทางเข้าสู่สนามพรหมเขียวมาเจอกับ โกเซมฟาร์ม สไตล์เป็น ไก่พัฒนา รูปแบบใหม่ของทางฟาร์มของเขา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ฟาร์มโกเซมก็จะเป็นไก่เบอร์แข้งดีตีแรง นะครับ เป็นไก่ลักษณะของทนแข้ง เป็นไก่ลูกผสมง่อนที่ มีโครงสร้างที่ใหญ่ และก็เบอร์แข้งดีตีทนอย่างนี้ ระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒนาต่อยอด มาจนถึงวันนี้ล่าสุด ซึ่งที่เขาพูดกันว่าเป็นโกเซมสมัยใหม่ เป็นไก่แข้งหน้าบ้าตีครับ ปากไวปากเร็ว ขึ้นทีละ 5-6 แข้ง ท่านที่ได้ดูถ่ายทอดสดก็คงจะได้เห็นกันแล้ว กับการพัฒนา ต่อยอดไก่ชน นะครับ จากไก่รูปแบบหนึ่งสไตล์หนึ่ง แล้วก็มีแม่พันธุ์ที่เขาเก็บ ทำพ่อทำแม่พันธุ์ แล้วก็ ขยายสู่พ่อตัวใหม่ ได้ลูกก็ทำพ่อตัวใหม่ ได้ลูกทำพ่อตัวใหม่ จนถึงวันนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาต่อยอด จากไก่ที่แข้งลึกแข้งหนักโครงสร้างดี วันนี้เขาพัฒนาต่อยอดมาจนถึงเป็น ไก่ที่ ตีเหมือนไก่พม่ารอยเล็กแล้วก็กระดูกบาง ขึ้นแข้งถี่ตีเร็วปากไว นะครับ ก็ทำให้ได้เห็นว่าวงการไก่ชนนั้นมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และก็ไม่มีการหยุดนิ่ง ถ้าหากว่าท่านต้องการจะเพาะพัฒนาไก่ อย่างที่ผมพูดมา ระยะ 2 ปีที่ผ่านมาที่ทำช่อง YouTube เนี่ย ท่านที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่องแรก ถูกปิด ช่อง 2 ถูกปิด แล้วก็ตอนนี้เป็นช่องที่ 3 <laughs> นะครับ ถ้าทนทานทน การ เสียดทานได้ช่องก็จะอยู่ได้อีก นะครับ ท่านที่ติดตามมาก็จะได้เห็นว่า2 ปีที่แล้วเนี่ยผมพูดในเรื่องของ ไก่ตัวเมียที่เป็นไก่แข้งหน้าที่เหมาะสำหรับเป็นไก่แข้งหน้าสไตล์ไก่เหนือ ซึ่งทางเหนือเนี่ยเราเล่นไก่แข้งหน้า ไก่เดินเตะเดินทำกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ หลังๆเนี่ยมันก็มีการ ตีกันชนกันในสนามเนี่ยจะเป็นไก่เชิงนี้แทบจะทั้งนั้น แล้วก็หาไก่ที่เป็นม้าล่อวิ่งยาวเนี่ยค่อนข้างจะยากในสนามเหนือนะครับ เพราะเป็นไก่ปล่อยตอ แล้วก็ตอนหลังๆเราก็พัฒนาการมาจนเป็นไก่พันตอกัน ทีนี้ไก่เหนือเนี่ยพอ มีเชิงชนที่มันชัด มีเลือดที่มันนิ่งเนี่ย เมื่อทำการต่อยอดลงไปในส่วนของไก่ภาคกลาง นำไปพัฒนาต่อยอดกันในเรื่องของโครงสร้างก็ดีเบอร์แข้งก็ดี แล้วก็ เนื้อหนังมังสาที่มัน เหนียวขึ้นแน่นขึ้นเนี่ย ก็ทำให้การพัฒนาไก่ชนในทางภาคกลางเนี่ยวันนี้เนี่ยพัฒนากันมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็พัฒนาแล้วได้ไก่ที่เก่ง นะครับได้ไก่ที่เก่งแล้วก็ไก่ทางภาคกลางเนี่ยตอนหลังเป็นไก่ที่มีราคาที่ค่อนข้างจะแพง และค่อนข้างจะสูงนะครับหลังจากทำการต่อยอดกันแล้วก็พัฒนาการกัน จนถึงเป็นไก่ที่ตีเหมือนไก่ลูกร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ได้เห็นแล้วว่าการพัฒนาไก่ชนเนี่ยท่านไม่มีการหยุดยั้งอย่างแน่นอน ส่วนท่านที่เริ่มท้อแท้เบื่อหน่ายก็ ท่านก็ต้องย้อนกลับมาแล้วนะครับว่า สิ่งที่ท่านได้ลงมือทำลงไปที่บอกว่าไก่มันไม่เก่งหรือว่ามันเก่งน้อยหรือว่าสู่สนามชนไม่ได้นั้น ท่านพัฒนากันไปถึงไหนแล้วก็ต่อยอดด้วยลักษณะของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รูปแบบใด นะครับสิ่งที่ท่านจะทำกันต่อเนื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ คนที่อยู่ในตรงนี้เนี่ยมีความสุขในการเพาะพัฒนาเนี่ย เขาจะมีการแต่งเติมต่อเติมกันอยู่เรื่อยๆตรงนั้นขาดตรงนั้นหายก็พยายามหากันเข้ามา ซึ่งตรงนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์ของการเพาะพัฒนาไก่ นะครับทำให้พวกเราได้ไก่ชนที่ มีเชิงชนมีรูปลักษณ์สวยงามเชิงชนดีเบอร์แข้งดีโครงสร้างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำกันนั้นมันเป็นเรื่องที่ ควรจะทำแบบสม่ำเสมอนะครับแล้วก็พัฒนากันไปต่อยอดกันไป จนถึงที่สุดที่ว่าเราได้ในสัดส่วนการผสมที่เรามีความพึงพอใจกับไก่ชนรุ่นนั้นชุดนั้นพ่อนี้แม่นี้ นะครับ เมื่อเราเพาะพัฒนาในส่วนที่เรามีความต้องการแล้วเนี่ยแล้วก็ท่าน มีความ ผสมออกมาแล้วแล้วมีความพึงพอใจในระดับของท่านแล้วเนี่ย การหยุดยั้งเนี่ยคนที่อยู่ในตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะ หยุดการเพาะพัฒนากันน้อยครับเพราะว่ามีความพยายามจะแต่งเติมกันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่า ไก่เนี่ยมันมีเชิงชนมันมีรูปแบบมันมีสไตล์ที่มันจะเปลี่ยนเพราะมันแล้วแต่ว่า1 ปี 2 ปีอะไรเงี้ยนะครับมันก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆคนซื้อเนี่ย เขาก็พยายามซื้อในส่วนของที่เขาติดตามตัวไก่ ตัวดังที่มันไปตีว่าเชิงชนมันเป็นแบบไหน แล้วก็พยายามที่จะไปหาเชิงชนไก่ที่ มันไปตีแล้วชนะกันอย่างนี้ ดังนั้นคนที่เขาซื้อไก่เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ซื้อที่หาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เพาะเอง หรือเขาเป็นคนเพาะพัฒนาไก่เขาก็พยายามจะหาแม่ไก่พ่อไก่ที่มันมีเชิงชนที่อยู่ ในกระแสณวันนั้นแล้วเขาก็เอาไปเพาะผสมกัน และอย่างไอตัวแดงเล็กของโกเซมที่เพิ่งชนะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา28 ล้านเนี่ย ต้นเหล่าของไอตัวแม่ของ ชุดแดงเล็กเนี่ยมันมาจากทางไก่เชียงใหม่ไก่เหนือ นะครับ แล้วก็ต่อยอดพัฒนาการของทางโกเซมฟาร์มเนี่ยเขาก็ต่อของเขาเป็นชั้นชั้นชั้น เปลี่ยนพ่ออยู่เรื่อยๆนะครับ สลับพ่อสลับแม่กันไปจนวันนี้เขาได้ไก่ที่พัฒนาการของเขามาถึงขนาดที่ว่าเป็นไก่เดินเตะเดินทำแล้วแข้งดีแข้งถี่ปากไว อย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าการเพาะพัฒนาไก่ชนนั้น มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันเป็นความสุข หรือว่าทำแล้วได้ออกชนในสนาม มันก็เป็นความสุขของคนเพาะ ถึงแม้ว่าท่านจะตีไม่แพงตีถูกตีอะไรก็ตามทีแต่ถ้าหากว่ามันเป็นไก่ที่เราเพาะเองแล้วท่านเอาออกสู่สนามชน มันก็ทำให้เราได้เห็นไก่ เหมือนที่ผมส่งไปที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับของคุณโอ๊ค กับ คุณบุ๊ก นะครับ ผมเห็นภาพได้ชัดเลยที่ผมบอกว่าผมส่งแม่ไก่ในเชิงแบบนี้ไปแล้ว เอาไปพัฒนากันเนี่ย โอ้แล้วก็ส่งคลิปกลับมาให้ผมดูเนี่ยผมชอบใจเป็นอย่างที่สุดเพราะว่าเวลามันเดินเตะเดินทำมันสาดแข้งเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดมากๆเลย นะครับแล้วก็ตามที่เราได้บอกกับทาง ผู้ซื้อแม่ไก่เราไปว่ามันจะออกเชิงแบบนี้แล้วก็ได้บอกเขาไปว่าพ่อไก่มันเป็นเชิงนี้เวลาท่านมีแม่ไก่ตัวอื่นที่เป็นเชิงใกล้กันเนี่ยเวลาเขาเพาะผสมมาแล้วก็มันได้เห็นลูกมันออกมาแล้วได้ส่งคลิปมาให้ดูเนี่ยผมมีความสุขที่สุดเลย นะครับเพราะว่ามันออกมาตาม จินตนาการที่คนซื้อเอาไปเพาะแล้วก็มันออกไปตามคำพูดของผมที่ผมบอกว่ามันจะออกในลักษณะอย่างนี้ซึ่งลูกไก่ที่มันออกมาแล้วมันถึงเวลาเตะคัดแล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูเนี่ยมันเป็นความสุขของคนส่งไก่ไปให้ นะครับเพราะนั้นหลายท่านที่กำลังจะตัดสินใจเพาะพัฒนาไก่เนี่ยท่านทำไปเลยครับ มันจะเป็นเชิงไหนแบบไหนยังไง ถ้าท่านมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับมันท่านเพาะไป ส่วนมันจะเก่งไม่เก่งเนี่ยหลังจาก 7 เดือน 8 เดือนท่านจะได้เห็น นะครับ ถ้าท่านมีสายพันธุ์ที่ดีมีทั้งพ่อทั้งแม่ที่ดีแล้วท่านทำไปเลย และท่านก็จะได้เห็น เนาะวันนี้ก็มาพูดถึงเชิงไก่ที่โด่งดังกันเมื่อ 2 วัน 3 วันที่ผ่านมานะครับ